เอาละฮะอีกเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าพูดถึงมากๆเลยก็คือ ในอดีตมีตัวละครไหนที่เป็น Astro Toilet จริงๆบ้าง และล่าสุดครับทางคุณบูมก็ได้อัปเดตข้อมูลมาให้แฟนๆอย่างเรา ได้รู้กันมากขึ้นแล้วครับว่า มีตัวไหนในเผ่าของ Skibidi Toilet ที่เป็น Astro Toilet บ้าง ประเด็นแรกเลยก็คือ เพื่อนๆคิดว่าอะไรคือการยืนยันว่าตัวละครตัวนี้คืออดีต Astro Toilet ได้บ้างครับ มันไม่ใช่ความเร็วแบบเจ้ากิส Skibidi Toilet แต่เป็นดวงตาสีแดงครับ พูดง่ายๆก็คือ ตัวไหนที่ดวงตาสีแดง ตัวละครตัวนั้นจะเป็น Astro Toilet ทั้งหมด และผมคิดว่าเรื่องนี้ในวิกิไม่น่ามโนขึ้นมาเอง เพราะว่าทุก Astro Toilet ที่เราเห็น พวกเขาจะมีดวงตาที่เป็นสีแดงจริงๆ เพราะงั้นผมคิดว่าน่าจะใช่และไม่น่าพลาดครับ เพราะงั้นหลักการหลักๆที่ใช้ดูพวก Astro Toilet ยังไงซะก็น่าจะเป็นที่ดวงตานั่นเอง โดยในปัจจุบันตัวละครที่คุณบูมยืนยันจากตัวเอง ใน Q&A ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ Flying Giant Skibidi Toilet ครับ เพราะว่าตัวของเขามีดวงตาที่เป็นสีแดงนั่นเอง ใช่แล้วครับ Flying Giant Skibidi Toilet จากตอนที่ 5 ที่มาพร้อมกับเพลง Star Wars นี่แหละ คืออดีต Astro Toilet จริงๆ ก่อนที่จะกลายมาเป็น Skibidi Toilet ตามลูกพี่ใหญ่ G-Man นั่นเอง อันนี้คือไม่กาวนะ เพราะคุณบูมยืนยันด้วยตัวเองเลยครับ และที่พีคคือรวมไปถึงลูกน้องอีก 3 ตัวที่บินมาพร้อมกัน กับ Giant Flying Skibidi Toilet ด้วย ที่แฟนๆเรียกพวกเขาว่า Flying Spawner Skibidi Toilet นั่นแหละ โดยจะมีชาย 2 หญิง 1 ด้วยครับ คือมันจะดูยากๆหน่อยนะฮะ เพราะตัวเล็กมาก และใช่ฮะ ที่พีคก็คือ Astro Toilet หญิงตัวแรกที่โผล่มาจริงๆ จริงๆ แล้วไม่ใช่เจดัชเชส Astro Toilet แต่เป็นอาเจตัวประกอบตัวนี้นั่นเอง อะไรกันครับเนี่ย สรุปคือ Astro Toilet หญิงตัวแรก เป็นอาเจคนนี้เฉย แถมอาเจคนนี้ก็เหมือนจะยังรอดอยู่ด้วยนะ ถึงแม้ว่าจะไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนแล้วก็เถอะ และถึงแม้ว่าจะเหลือเชื่อ แต่ความจริงแล้ว พวก Astro Toilet ปรากฏตัวขึ้นมา ตั้งแต่ตอนที่ 5 แล้วจริงๆ แต่น่าเสียดายก็คือเจ้า Flying Giant Skibidi Toilet โดน nerf และได้โดนฆ่าไปในตอนที่ 13 ที่ตัวของพวกพี่ๆ cameraman ปีนขึ้นไปกดชักโครกนั่นเองฮะ แต่มันยังไม่หมดครับ มันยังมีอีกตัวที่หลายๆ คนลืมไปแล้ว ก็คือตัวละครที่ฆ่าเจ้า Point of View Cameraman ตอนที่ 5 ใช่ฮะ เพื่อนๆจำเจ้า Flying Skibidi Toilet ที่พุ่งมาตอนท้ายสุดของตอนได้ไหมครับ เจ้านี่คือ Astro Toilet เช่นกัน สังเกตได้จากดวงตาที่เป็นสีแดงนั่นเอง นอกจากนั้นเจ้านี่ยังพุ่งมาด้วยความเร็วสูงโคตรๆด้วย อะไรกันครับเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อก็ต้องเชื่อ ว่าพวก Astro Toilet เขาอยู่กันมาตั้งนานแล้ว ซึ่งคุณบูมได้ยืนยันไว้อีกครับว่า ตอนนี้พวกมันเหลือเพียง 21 ตัวเท่านั้น เรียกได้ว่าพวกอดีต Astro Toilet ที่กลายพันธุ์มาเป็น Skibidi Toilet เหลือไม่มากแล้วนั่นเอง คือวิกิเขียนไว้งี้นะครับ ไม่รู้จริงแท้แค่ไหน แต่คิดว่าวิกิไม่น่ามั่วเรื่องจำนวนตัวละครนะ แบบนี้ก็แสดงว่าพวก Skibidi Toilet มีพวกอดีต Astro Toilet หลายตัวเหมือนกันนะครับ แล้วคือเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าที่ Astro Toilet ที่ฆ่า Point of View Cameraman ไป ในตอนที่ 5 ยังมีชีวิตอยู่นะ แต่เหมือนคุณบูมจะลืมพี่แกไปแล้วครับ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เจ้าพวกนี้ที่ปรากฏออกมาในตอนที่ 5 พวกมันอาจจะเป็นรุ่นแรกของ Interceptor Astro Toilet ก็ได้ฮะ เพราะว่า Flying Normal Skibidi Toilet จะบินออกมาจาก Flying Spawner Skibidi Toilet เหมือนกัน เหมือนกับที่ Interceptor Astro Toilet ออกมาจาก Carrier Astro Toilet เลย เรียกได้ว่าถอดแบบออกมาเหมือนกันอย่างกับแกะ ส่วนเจ้า Giant Flying Skibidi Toilet ก็จะเปรียบเหมือนกับ Mothership Astro Toilet ขนาดย่อมๆนั่นเอง คำถามถัดไปที่เพื่อนๆอยากรู้ ก็น่าจะมีใครบ้าง ในตอนนี้ที่ได้รับการยืนยันว่าเป็น Astro Toilet อีกบ้าง ตัวแรกที่ทุกคนรู้แล้วก็คือลุง G-Man ที่เขาเคยได้รับบทบาทไปถึงท่านผู้บังคับบัญชา และได้หนีมาอย่างโลก โดยที่ตอนที่ลุงแกหนีมาอย่างโลก ตาของลุงแกยังเป็นสีแดงอยู่เลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นปริศนาอยู่เหมือนกันครับว่า อะไรที่ทำให้ลุงแกเลิกกลายเป็น Astro Toilet และอะไรที่ทำให้ตาของลุงแกเปลี่ยนจากสีแดงกลายเป็นสีปกติ ถัดมาคือปู่วิทย์ที่ไม่มีใครรู้ว่า ตัวของปู่วิทย์แกเคยรับหน้าที่อะไรในอดีตครับ และที่ผมงงก็คือ ปู่วิทย์ลงมาตอนไหน เพราะว่าในภาพลุงจีแมนจะหล่นมาอย่างโลกคนเดียว ไม่ได้มีปู่วิทย์แต่อย่างใด แต่ตัวของปู่วิทย์กลับเลือกที่จะทิ้ง Astro Toilet และมาทำงานภายใต้ลุงจีแมนแทน และปู่วิทย์ก็คือตัวละครเพียงตัวเดียว ที่มีการติดต่อกับ Secret Agent ไปในตอนที่ 70 ด้วยครับ เรียกได้ว่าน่าจะรู้จักกันมาตั้งนานแล้วนั่นเอง แต่จนกว่าประเด็นของ Astro Toilet จะเคลียร์ได้ เราจะไม่มีทางรู้เลยครับว่า ตัวของ Secret Agent แกซ่อนปมอะไรไว้บ้าง ถัดมาก็คือเจ้า Skibidi Toilet ที่โคตรถึก ที่โผล่มาในตอนที่ 51 ที่ตัวของ Titan Cameraman เป็น Point of View นั่นเองฮะ ที่คุณบูมแกกลับมาแก้ไขคำอธิบายคลิปที่หลังว่า เจ้าพวกนี้เป็น Astro Toilet เอ๊ะเดี๋ยวนะ ถ้าคุณบูมแกบอกว่าเจ้าตัวนี้เป็น Astro Toilet นี่ก็หมายความว่า Astro Toilet ทุกตัว ก็สามารถโดนดึงชักโครกได้หรือเปล่าครับ โดยเจ้าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ทำให้พวกเรางงสุดๆ เกี่ยวกับการปรากฏตัวของมันครับ เพราะว่าตัวของมันโคตรถึก โดนพี่ Titan Cameraman อัดไปหลายหมัดก็ไม่เป็นอะไรเลยจนสุดท้ายต้องลงทุนไปกดชักโครกเลยทีเดียวทำให้ Astro Toilet ตัวนี้ เป็นตัวละครที่ Titan Cameraman ฆ่าไม่ตายด้วยวิธีการปกติ แต่ต้องดึงชักโครกเลยฮะ และตัวที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจที่สุด ก็จะเป็นเจ้ากิส Skibidi Toilet ที่มีหลายคนสงสัยว่า แล้วน้องใช่ Astro Toilet ไหม เพราะว่าเร็วขนาดนั้น ซึ่งเรื่องนี้แปลก ตรงที่คุณบูมแกไม่ยอมยืนยันฮะ ทั้งที่เป็นตัวละครที่แลดูสำคัญมากๆ แต่หลังจากที่ผมรวบรวมข้อมูลมา ผมขอกล่าวต่างจากเพื่อนๆที่คิดว่าใช่ ผมว่ากิส Skibidi Toilet ไม่ใช่ Astro Toilet ครับ อย่างแรกเลย จุดเด่นของ Astro Toilet ทุกตัว จะต้องมีดวงตาที่เป็นสีแดง แต่เจ้ากิส Skibidi Toilet ไม่ได้มีดวงตาเป็นสีแดงแต่อย่างใด แล้วก็ได้มีแฟนๆจากต่างประเทศคิดเหมือนผมหลายคน และผมได้ไปเจอคอมเมนต์หนึ่งที่น่าสนใจอย่างมากก็คือ ตัวของกิส Skibidi Toilet อาจจะไม่ใช่ Astro Toilet แต่เป็นผลผลิตจากปู่วิทย์ที่พยายามจะลอกเลียนแบบในการสร้าง Astro Toilet ครับ พอผมเห็นคอมเมนต์นี้เท่านั้นแหละ รู้สึกเลยว่าใช่แน่ๆเลย แบบอันนี้แหละน่าจะเป็นคำตอบ เพราะอย่างแรกเลยคือเจ้ากิส Skibidi Toilet สามารถพุ่งได้แบบรวดเร็วมาก แต่มันไม่เหมือนกับการพุ่งของ Astro Toilet ครับ โดยเจ้ากิส Skibidi Toilet ถ้าจะให้แปลชื่อมันก็คือ Glitch แปลว่าการติด อารมณ์เหมือนการติดบั๊กของภาพในเกมครับ แถมมันยังดูไม่เสถียรแบบของพวก Astro Toilet ด้วย ผมรู้สึกว่าคอมเมนต์นี้กาวได้น่าสนใจเว้ย และผมเองก็คิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นแน่ๆเลยครับ และแม้แต่ในวิกิเองก็ยังเขียนไว้ว่า เทคโนโลยีของ Glitch Skibidi Toilet กับพวก Astro Toilet มีความแตกต่างกันแบบขั้นสุดมากๆ เพราะพวก Astro Toilet สามารถวาร์ปได้ในทันทีเลย ต่างจากตัวของ Glitch Skibidi Toilet ที่มีแค่ความเร็วเฉยๆ เพราะงั้นผมเลยคิดเหมือนกันครับว่าไม่น่าเกี่ยวข้องกัน และ Glitch Skibidi Toilet น่าจะเป็นผลผลิตจากการลอกเลียนแบบพวก Astro Toilet ของปู่วิทย์เสียมากกว่า สรุปแล้วคือไม่ว่าคุณบูมแกจะกลับมาแก้เนื้อเรื่องเองทีหลัง หรือว่าวางแผนไว้ตั้งแต่แรกแล้ว ต้องยอมรับเลยครับว่าคุณบูมแกเองก็เก่งเหมือนกันนะครับ ที่เชื่อมโยงพวก Astro Toilet ได้แบบไร้รอยต่อเลย โดยเฉพาะเรื่องที่พวก Astro Toilet จะต้องมีตาสีแดงทำให้เราต้องย้อนกลับไปดูเพื่อที่จะพบว่ามันมี Skibidi Toilet ที่ตาแดงมากมายเลยนี่หว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมขอซูดกาวถุงใหญ่ๆให้ทะลุปอดเลยได้ปะถ้าเรายึดหลักการนี้ อย่างนี้บาทหลวง Skibidi Toilet จากตอนที่ 10 ก็เป็น Astro Toilet เหมือนกันนะดิ เพราะว่าพี่แกเป็น Skibidi Toilet ไม่กี่ตัว ที่ตาสีแดงเหมือนกัน เฮ้ย ผมว่าใช่แน่ๆ แถมพี่แกเหมือนกับตัวละครที่ปลงแล้ว ไม่อยากอยู่ในสมรภูมิรบแล้ว ก็เลยมาซ่อนอยู่ในโบสถ์อะไรอย่างนี้ป่ะครับ คือถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับ พวก Astro Toilet ทุกตัวบนเรื่องนี้ จะมีพฤติกรรมที่ค่อนข้างแปลก และแตกต่างจากพวก Skibidi Toilet ปกติครับ แถมพี่บาทหลวงเองก็ดูไม่ได้อยากสู้กับพวก Cameraman ด้วย พี่แกเหมือนแค่มาอาศัยอยู่บนโลกแบบสงบๆเฉยๆ เฮ้ย ถ้าเป็นแบบนี้จริงๆ บาทหลวง Skibidi Toilet เองก็เป็นแค่เหยื่อของภัยสงครามมาดี เอ้าซูดนี่ตู่คิดได้ไงฟะเนี่ย วันนี้พลังกาวขั้นสุด แต่มันก็เป็นไปได้นะโว้ยใช่ไหมนี่ผมคุยกับใครวะเนี่ย เฮ้ย แต่ผมว่าใช่นะโอเคครับ สรุปแล้วในปัจจุบันที่เราเห็นไปตั้งแต่ตอนแรก ที่เป็น Astro Toilet มาก่อนจริงๆ ก็จะมีลุงจีแมน ปู่วิทย์กองทัพ Skibidi Toilet เพลง Star Wars เจ้า Astro Toilet ที่โผล่มาท้ายสุด ให้พี่ Titan Cameraman ฆ่าตัวในตอนที่ 51 น่าจะมีแค่นี้ครับ คือผมขอเพิ่มบาทหลวงไปด้วยได้ป่ะ เพราะกาวผมดูน่าเชื่อถือสุดๆ ส่วนที่เหลือก็ไม่น่ามีใครเป็น Astro Toilet เลยครับ โดยเฉพาะเจ้า Glitch Skibidi Toilet ผมคิดว่าไม่น่าใช่ประมาณ 90%ฮะ เหลืออีก 10%ไว้เผื่อผมโดนคุณบูมตลบหลังละกัน ก็หมดไปแล้วนะครับ กับคลิปนี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ